<laughs> เด็กน้อยม่วนคักจ้ะ ติมาเห็นอันนั้น ติมาเห็นต้นอันนั้นค่ะพี่น้อง เดี๋ยว ต้นอันนั้น เดี๋ยวก่อนนะ อันหยังเนาะ ติลืมชื่อ เดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งจ้ะ ติจะเก็บไปด้วย ต้น ฮะ เดี๋ยว ทำอะไร มาดูทำอะไรครับ ทำอะไรลูก โอ้กุดระวังเบลอนะ ระวังเปียก มาดูทำอะไร อุ้ย หนูได้อะไรคะ ไหนดูสิ โอ้ย เอาใส่ เอาใส่ได้ นี่ค่ะ ตีเก็บมา ได้ผักเยอะแยะเลยวันนี้ นะแม่นะ พินนะด้า ที่ไหน ไหน ที่ไหน อู้ เยอะแยะเลย เก็บมา เก็บมา มาตีเลาะกันค่ะพี่น้อง กินได้ อัน เอาพ่อเจ้าฝรั่งเอาปากไปเฮ็ดเป็นซุปนี่ค่ะ ใบมัน นี่ แต่ว่าตีหาต้นมันใหญ่ๆก่อนจ้ะ มันจะเป็นแบบนี้เด้อจ้ะเด้อ นี่ นี่ เนี่ยมันโดดเก็บหอยอยู่พุ่น เนี่ยมันโดดเก็บหอยอยู่พุ่น หอยอันนี้พี่น้อง ที่เคยไปเก็บอยู่จ้ะ หอยอันนี้ หอยหมอกเจ๊กก็มีจ้ะ นี่ หอยหมอกเจ๊ก นี่ แต่เอามันบ่ได้ดอกค่ะ หอยอันนี้หลายคักเนาะ นี่ไหม เนี่ย ได้ได้ แต่ตีบ่เอาค่ะมื้อนี้ พาพี่น้องมาเบิ่งซื่อๆค่ะ รอหมู่เพิ่นถ่ายรูปก่อน แข้งจ้ะ อย่า
โอ้ย
สุดท้าย ด้านนะ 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 นะ อย่า หอยแครงจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวหาหอยแครงก่อนนะค่ะ หาหอยแครง เบิ่งดู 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 หน่วยนี่ค่ะ บักใหญ่เลย นี่ นี่หน่วยหนึ่ง อีกหน่วยหนึ่ง ป๊าดพี่ เดี๋ยวลองควัดเบิ่งก่อนนะ ควัดดูสิ ควัดเบิ่งก่อน นี่ควัดเบิ่ง นี่หน่วยหนึ่ง ฝังอยู่ในดินเนี่ยนะ มันค่อยม่วน ตุดหมุดติดมีดอยู่พี่น้อง เนาะค่ะเนาะ ตาย นี่ เก็บไปเก็บมาก็ได้หลายเติบพี่น้อง เบิ่งดู เบิ่ง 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 โอ้ พี่จ้ะ บักใหญ่เลย จุดหมูเลยจ้ะ สะออนนะพี่น้องเนาะ โอ้ พี่ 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 โอ้ เยอะมาก น้อยๆ นี่ อุ๊บ พี่จ้ะ นี่จ้ะ จะหน่วยใหญ่ๆ โคโลเคเลพี่น้อง พี่จ้ะ แฮงลงน้ำแฮงใหญ่ แฮงใหญ่ แฮงใหญ่ นี่ นี่ ที่คิดว่าถ้าเกิดว่าอยู่ในน้ำเพิ่นสิมุดโตเลยค่ะ แล้วก็ว่าน้ำลงสินะเพิ่นสิขึ้นมาไหมค่ะ แบบว่า คือจั่งเพิ่นสิขึ้นมาแบบหายใจจั่งซี้เนาะ คิดว่าดอกว่า นี่ นั่นน่ะ นี่ เพิ่นกำลังสิมุดโตลง นี่ อุ้ย กวางซ้ำ นี่เห็นบ่พี่น้อง นี่ ไต ไปแล้วจ้ะ ได้หลายแล้ว ไปไว้ก่อน แล้วกลับมาใหม่จ้ะ ดูจ้ะ นี่ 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 หน่วยหนึ่ง ว่าสิกลับเพียงพอจ้ะ เบิ่งคนลงเคเดะ หน่วยน้อยๆ ก็หลายๆ เบิ่งดู นี่ น้อยๆ จั่งซี้ค่ะ หลายขนาดเลย นี่ค่ะ เห็นบ่ ยิ่งเดินยิ่งเจอ ยิ่งเดินยิ่งหลายไปหน้า หนักเลยค่ะนี่ จะเต็มแล้วเนาะ หนักแล้ว คือบ่มีหอยอย่างอื่นเลยเนาะ มีแต่หอยอันนี้ เดี๋ยวตีไปเปลี่ยนกับคู่กันจ้ะพี่น้อง กับคู่นี่สิเต็มแล้วจ้ะ เดี๋ยวไปเปลี่ยนกับคู่กันเนาะ เดี๋ยวมาต่อกัน EP หน้าจ้ะ จะพาเก็บอยู่นี่แหละค่ะ เก็บจนกว่ามัน น้ำมันจะขึ้น เก็บไปเก็บมาสิละค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเฮ็ดเมนูอันนี้กัน นำ เมนู อีหยังเกาะ หอยหวานกันจ้ะ ยังเห็นแฮงหลายหน่วยใหญ่ นี่ เห็นบ่ ตรงนี้มีทรายค่ะ เป็นทรายเนาะ บ่แม่นหิน ทันได้หม่องละโตสองโตหนึ่งจ้ะ นี่ตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งพี่น้อง พาพี่น้องเก็บเต็มคุแล้วก็จะกลับแล้วจ้ะ มึงดู ก้มเงยก้มเงยอยู่ อุ๊อุ๊อุ๊ไม่ได้ ถอยหลังกลับมา จะผ่านไปไม่ได้ ผ่านไม่ได้เลย ขาวดีนะพี่น้องเนาะ ใสดีครับ นี่ ปุ๊บ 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 ตาย นี่ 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 เห็นแต่ดากตุตุ อุ้ย นี่ โอ้ย เสียดาย ตอนที่ไลฟ์สด เดี๋ยวจะพาพี่น้องมาอันนั้นนำค่ะ อินเทอร์เน็ตแฮงบ่เป็นใจเลยเนาะ เดี๋ยวพาพี่น้องมาลุยนำค่ะ โอ้ พี่น้องเนี่ย นี่ นี่เนาะ ที่อยากจะพาพี่น้องไปไลฟ์สดมาเก็บนี่เนาะค่ะเนาะ คือสิม่วนติวะ ไปจ้ะพี่น้อง คลิปนี้ติฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะเนาะ พ้อกันคลิปหน้าจ้า นั่น เห็นบ่ สิไปกะเห็นอีกแล้ว อ่ะ เดี๋ยวพามาเก็บใหม่จ้ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ